วันนี้เราได้รับโอกาสจากลูกค้ารายเดิมค่ะ ลูกค้าเก่าของเรานั่นเอง อยู่ที่จอห์นสันซิตี้ เทนเนสซีค่ะ ให้เราไปช่วยดูแลงานให้หน่อย งานที่เราทำก็คือ ซ่อมประตูโรงรถค่ะ มันเปิดปิดไม่ได้ดีนัก แล้วก็ยังมีการซ่อม soffit ไทยเขาเรียกว่าอะไรป้าอ้อยก็ไม่แน่ใจ แล้วก็มีการทำเฟรมประตูค่ะ นอกเหนือจากนั้น มันก็จะมีรอยขูดขีดที่ข้างฝา ลูกค้าก็ให้เราไปทาสีให้ ก่อนทาสีก็ต้องเช็ดให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็ยังมีการเปลี่ยนหลอดไฟ ซึ่ง globe ก็คือตัวครอบหลอดไฟกับหลอดไฟเนี่ยมันไม่ match กันค่ะ หลอดไฟมันใหญ่มากแล้วมันก็คับ มันก็ถอดไม่ออก กว่าจะถอดออกได้แต่ละอัน มีหลอดไฟร่วงลงมาแตกด้วย แล้วลูกค้าให้เราไปซื้อหลอดไฟมาเปลี่ยนให้ใหม่ เราก็ซื้อหลอดไฟที่เขาเรียกว่า candle light bulb ค่ะ เป็นหลอดเล็กๆ ซึ่งสามารถเอามาใส่กับ globe ขนาดของลูกค้าได้ โดยนี่ค่ะคุณลุงเอื้อมมือเข้าไปทำได้ง่ายขึ้นค่ะ ออกมาใสสว่างทำทั้งหมด 2 ชุด เสร็จเรียบร้อย ลูกค้า happy มากเลยค่ะ บ้านลูกค้าสวยมากค่ะ น่าอยู่ ลูกค้าชอบตกแต่งบ้าน แล้วลูกค้าก็จะมีอะไรที่มันกระจุกกระจิก น่ารัก น่ารัก ฮัลโหล นี่คือ globe ค่ะ ที่เราเรียกมันว่า globe คือที่ครอบหลอดไฟนั่นเอง นี่ไง เสร็จแล้ว ทั้งสวยทั้งดีค่ะ ของตกแต่งลูกค้าบ้านลูกค้าน่ารักไหมคะ เป็นรูปสับปะรด ส่วนนี้คือน้องแกะอ้วนๆค่ะ ลูกค้าเตรียมตัวจะขายบ้านหลังนี้ค่ะ บ้านหลังนี้สวยมาก ลูกค้าตกแต่งภายในไว้ได้อย่างงดงามเหลือเกิน ที่นี่มีการขายบ้านกันบ่อยค่ะ ลูกค้าต้องการที่จะทำให้บ้านดูดี ก่อนที่จะขายออกไปค่ะ